ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
เป็นสะพานนาคราชนะครับ
สะพานนาคราช
มันจะเป็นสะพานที่แบบตามลัทธิความเชื่อที่จะเป็นเส้นทางสู่จักรวาลอะไรประมาณเนี้ย
เส้นทางสู่จักรวาล
<laughs> หรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ๋อ
ซึ่งสะพานเนี้ยมันจะเป็นสะพานที่สร้างด้วยหินทราย มีลักษณะคล้ายๆกากบาทส่วนสะพานนั้นก็จะเป็นสะพานที่เป็นตัวพญานาคที่กำลังแผ่พังผาดเป็นเจ็ดเสียนนั่นเองครับ
พญานาค
ซึ่งปราสาทพิมายเนี่ยมีความแปลกอยู่อย่างนึงคือ
ก็คือ
จะสร้างหันหน้าไปทางทิศใต้ ซึ่งต่างจากปราสาทที่อื่นก็คือเขาจะสร้างไปทางทิศตะวันออก
ครับ อ๋อ
ซึ่งเขาสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นสร้างเพื่อที่แบบว่าให้เป็นเอาไว้รับเส้นทางที่เขาจะ มาจากนครเมืองเขมรแต่ก่อนเนี่ย
อ๋อ
ซึ่งมันจะอยู่ทางทิศใต้พอดีไง
เป็น เหมือนเป็นทางเข้า โอเคครับ
ใช่ครับ มันเป็นทางผ่านอะไรประมาณเนี้ย
โอเคนี่ก็คือ ทางเข้านะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูตัวในอุทยานกัน
โอเคครับป้าย
เนี่ยก็ นี่สิ่งเดียวที่ขาดไม่ได้คือยาดม มันทำให้เราสดชื่นไงตอนนี้อากาศร้อนมากเลยแทบจะเป็นลม
โอเคก็ยาดมตาอะไรนะ
บางบ้านเข้าได้นะหอม
ก็เป็นสปอนเซอร์ได้นะครับ <laughs> ช่องมี12
ได้มันหอมมากเลย
subscribe
มาตอนนี้เราก็ เที่ยวปราสาทหินพิมายกันแบบจุใจกันละ ตอนนี้อากาศร้อนมากเลยเราว่าจะไปคาเฟ่กัน
ใช่มีแอร์ไหม
ไม่มีเพราะเป็นธรรมชาติเพราะมันเป็นคาเฟ่แบบแนวที่แบบเดินต้องเดินไปเองอ่ะ
ครับ โอเค
เออ
โอเค
ใช่ จะเป็นยังไงแล้วเราก็ไปดูกัน ตอนนี้เราก็มาถึงคาเฟ่นะครับตอนนี้ก็มารออาหารอยู่ เนี่ยรอสัญญาณดัง โอเค เข้ามาละ
พูด
อ่ะ
ตอนนี้กินหมดแล้วครับจะกลับบ้านแล้วครับ
ตอนนี้ก็กินหมดนะครับ ตอนนี้คนไม่มี คนก็กลับกันหมดแล้วเหลือแค่เราสองคนนี่แหละ
โอเคครับ
ที่คาเฟ่ ไป ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าๆแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกัน มาเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูโครงกระดูกมนุษย์ประมาณ 3,000 ปีกัน มันมีอยู่3หลุม ไปดูหลุมแรกกัน
โอเคครับ
พ่อมาถ่ายอะไรเนี่ย
ไป
หลุมแรกนะครับก็จะเป็นหลุมลึกสุดที่มีอายุประมาณ 3,000 ปี ลึกประมาณ 5.5 เมตรนะครับ
เดี๋ยวเข้านู้นก่อน
ส่วนใหญ่เขาก็จะฝังพวกเครื่องใช้กำไลเครื่องปั้นดินเผาลงไปในหลุมศพด้วย หลุมแต่ละหลุมนั้นความลึกนั้นก็จะเป็นตัวแบ่งระหว่าง อะไรอ่ะเขาเรียกชั้นปี
ยุคสมัยครับ
ใช่ยุคสมัยชั้นปีลึกสุดก็จะเป็น 3,000 ปี
อย่างเช่นหลุมนี้นะครับ
หลุมที่ลึกที่สุด วันนี้แล้วก็พามาเที่ยวแค่หลุมแรกก็พอเพราะว่าอีก2หลุมนั้นก็ ค่อนข้างจะ เหมือนกันนี่แหละแต่ว่าหลุมที่3นั้นเหมือนจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือโครงกระดูกแต่ละโครงกระดูกเนี่ยมาโครงอ่ะไม่มีหัว ซึ่งก็น่าจะสันนิษฐานว่าน่าจะถูกประหารชีวิตแล้วก็ถูกเอาหัวเสียบประจานรอบเมืองประมาณนี้ วันนี้ผมกับเพื่อนที่เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ